ต่างไหมเนี่ยอยากรู้มากๆเลย
ก็ต่างนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยไอ้เขา
ไม่นิดหน่อย
พี่จะเจอแบบโรคประหลาดประหลาดมากมายมีเคสมาเล่าให้น้องๆฟังอ่ะก็เพราะอยู่ที่เนี่ยมันจะเจออะไรที่แบบเชี่ยมันมีโรคนี้อยู่บนโลกนี้เลยเหรอวะเป็นไงผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย
อุ้ยไปมาแล้วรอบนึงไงแต่ที่เนี่ยดีที่สุด
แล้วกลับมานี่ เฮ้ย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วอร์ดศัลยกรรมนะฮะตอนนี้อยู่กับน้อง Resident นะครับชื่อว่าน้องอะไรครับผม
คอปเตอร์ครับผม
คอปเตอร์ครับผมตอนนี้เราอยู่ วอร์ดอะไร
ปวดศัลยกรรมทั่วไป
ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องแบบ pre-clinic ใช่ป่ะปีหนึ่งปีสองปีสามก็ดูเหมือนนักศึกษาเรียนธรรมดาแต่พอขึ้นมาข้างบนแล้วอ่ะเราก็จะมีการฝึกในโรงพยาบาลศัลยกรรมพูดถึงศัลยกรรมบางทีแค่พูดอย่างเงี้ยคนถึงว่าอุ้ยผ่าตัดเสริมความงามจริงๆแล้วเป็นยังไง
โอ้มันมีมากกว่านั้นครับ
มีมากกว่านั้น
ใช่เพราะว่า
ยกตัวอย่างคร่าวๆได้ไหม
ก็ที่ผ่าต้องลำไส้ลำไส้อะไรพวกนี้ด้วย
อ่าตั้งแต่ไส้ตรงไส้ติ่งหัวใจหรือว่าสมองอะไรเงี้ยก็เป็นพวก neuro ศัลอ่าศัลยกรรมประสาทอะไรพวกนี้นะฮะตอนเนี้ยเราอยู่กันสองคนก็จริงเราแพนกล้องไปนี่คือชีวิตการปฏิบัติงานของแพทย์และที่เห็นนี่คือวันเสาร์คือแพทย์เราทำงานเจ็ดวัน
ใช่ศัลยกรรมสมอง ใช่ครับ เจ็ดวัน
เออเจ็ดวันจริงๆไม่มีหยุด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะจริงๆวันเนี้ยคืออยากจะให้เห็นบรรยากาศว่าเฮ้ยในการทำงานของโรงพยาบาลอ่ะในแต่ละแผนกอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราเริ่มจากศัลยกรรมก่อนตอนนี้คือเป็นวอร์ดศัลยกรรม
ทั่วไปครับเป็นผู้ป่วยทั่วไป
ทั่วไป ใช่ไหม ขอเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะทุกคนเดี๋ยวตัดภาพเลยฮะ นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆนสพนะฮะนึกถึงตัวเองเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีก่อนนะฮะเรามาถามบรรยากาศน้องๆดีกว่าว่าหลังจากผ่านพ้นชั้นปีหนึ่ง สอง สามขึ้นมาโลกเปลี่ยนไปขนาดไหนขึ้นแบบปีสี่มากี่เดือนแล้วตอนนี้
<laughs> สองเดือนครับ
ต่างไหมเนี่ยอยากรู้มากๆเลย
ก็ต่างนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยไอ้เขา
ไม่นิดหน่อย
<laughs> อย่าไปโกหกเขาจริงๆแล้วอะพี่เคยพูดภาพรวมไปแล้วปีหนึ่งถึงปีหกจนกระทั่งเรียนจบมาแต่ว่าเราจะมาถามแบบความเห็นพี่คนเดียวไม่ได้ไงก็ถามจากน้องๆก็แหละว่าเอออะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ามันหนักขึ้นมันเหนื่อยขึ้น
<laughs> ต้องตื่นเช้า
ตื่นเช้าเช้านี่ขนาดไหนถ้าเทียบกับตอนปีสาม
หกโมงต้องต้องลาของเราเสร็จ
เราเสร็จหมายความว่าน้องต้องตรวจคนไข้ทั้งหมดให้เสร็จก่อนหกโมงเหตุผลที่ต้องตรวจก่อนเพราะ
หกโมงลาวกับพี่ครับ
อ่า อันนี้ก็สิ่งที่นสพต้องเจอนะทุกคนคือเวลาแกจบไปอ่ะแกไป service อ่ะแกเป็นแพทย์ใช้ทุนแพทย์เฉพาะทางหรือก็แล้วแต่เขาก็จะมาเริ่มราวประมาณเนี่ยเจ็ดโมงแปดโมงนะฮะแต่นสพเนี่ยซวยหน่อยเพราะว่านสพเนี่ยจะต้องตรวจทุกอย่างให้ครบตรวจก่อนและยังไงไปรายงานพี่ไปรายงานอาจารย์ให้ฟังอาจารย์ดูว่าอ๋อคุณตรวจแล้วอะไรแล้วแล้วคิดสภาพว่าพวกพี่ๆที่จบมาแล้วอ่ะมึงก็สบายไงมึงมาที่หลังแต่ว่าน้องๆอ่ะต้องมาก่อนถามว่าเอ้ยมาพร้อมกันไหมเหรอพี่จะไม่ต้องเสียเวลา ไม่ได้ครับไม่เงี้ยน้องๆก็จะไม่ได้ฝึกน้องๆก็จะไม่รู้ว่ามันต้องซักประวัติยังไงตรวจร่างกายยังไงเพราะถ้าเกิดมีพี่คอยประกบอยู่อย่างเงี้ยน้องก็จะแบบเหมือนกับไม่ได้คิดเองอะว่าเฮ้ยฉันต้องถามอะไรหรือว่าต้องตรวจอะไรบ้างก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ๆก็ต้องไล่บี้น้องๆว่าเอ้ยตรวจเปล่าถามมานี่เปล่าทำนู่นทำนี่หรือเปล่าอ่ะเป็นไงโดนด่าบ้างไหม
โดนทุกวันครับ
ไม่คำถามก็คือโดนด่าเรื่องอะไรมากกว่า
มันเยอะอะครับ <laughs> มีเรื่องอะไรยังไม่โดนบ้างเนี่ย
เอ้ยอ่าให้ยกตัวอย่างอันนี้แบบให้น้องเห็นสภาพก่อนก็คือสิ่งที่โดนอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องข้อผิดพลาดมากกว่าที่อาจจะส่งผลกระทบต่อคนไข้ได้คือยอมโดนด่าวันเนี้ยดีกว่าน้องไปทำพลาดตอนที่เรียนจบไปแล้วเพราะไม่งั้นมึงโดนฟ้องนะตอนนั้น <laughs> เออก็จะเป็นความชิบหายวายวอดประเภทหนึ่งนะดังนั้นการที่เขาดุเขาด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้เราจำแต่จริงแล้วสไตล์พวกพี่อะถ้าเรียนรุ่นพวกพี่จบเป็น staff แล้วอะมาเป็นอาจารย์สอนน้องๆพี่จะไม่ค่อยด่านะเพราะว่าสมัยนั้นกูก็ไม่ชอบโดนด่าเหมือนกันแต่ก็จะมีจี้บ้างอะถ้าเกิดอันไหนมันแบบ critical thinking หรือว่ามันเป็นแบบไม่สามารถยอมรับได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอาจทำให้แบบการรักษาคนไข้แบบผิดพลาดไปเลยเช่นอย่างศัลยกรรมอย่างเงี้ยเขาจะเน้นเรื่องของ sterile เป็นพิเศษ sterile คือหมายถึงปลอดเชื้อนะฮะบางทีเราจะทำแผลเย็บแผลคนไข้อย่างเงี้ยก็ต้องแบบเคลียร์ให้สะอาดดังนั้นอุปกรณ์ตรงนี้นะฮะก็โอ้คิดถึงสมัยก่อนเลยเดี๋ยวลองให้น้องๆอ่ะพาเราดูดีกว่าว่าเวลาน้องมาลาวอ่ะน้องต้องเริ่มจากอะไรก่อนทำอะไรก่อนอ่ะเดี๋ยวเรานี้เราจะมาให้ดูลำดับนะฮะว่าการขึ้นมาเป็นนสพชั้นปีสี่แล้ววันวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้างฮะ อ่ะเรามาดูลำดับแรกเลยฮะสมมุติถึงโรงพยาบาลปุ๊บหนูทำอะไรก่อนอย่างแรก
ก็จะมาดูคนไข้ค่ะว่าวันนี้คนไข้อาการเป็นยังไงบ้าง
หนูต้องเตรียมอะไรบ้างสมมุติเนี่ยเพิ่งเดินเนี่ยออกมาจากข้างนอกเลยเนี่ยขึ้นลิฟต์มาโต๊ะเต๊ะโต๊ะเต๊ะโต๊ะเต๊ะเดินมาตรงนี้
ก็ ก็จะมาเตรียมชาร์ตคนไข้ดูว่าวันนี้คนไข้ความดันเป็นยังไง
เตรียมชาร์จ
ดูว่ามีไข้ไหม
สิ่งนี้เราเรียกว่า vital sign นะฮะทุกคนก็ดูตั้งแต่แบบอัตราการเต้นหัวใจอัตราการหายใจความดันดูอุณหภูมิร่างกายนะฮะนี่ก็จะมีแฟ้มนี่สมัยก่อนพี่ก็ทำอย่างนี้เนี่ยก็คือดูตามห้องนะครับว่าใครอยู่ห้องไหนอะไรยังไงสมมติที่พี่อธิบายไปนสพถ้าเป็นปีสี่จะเป็นกลุ่มใหญ่อยู่ของเรามีกี่คนนะกลุ่ม
สิบสองคนค่ะ
สิบสองคนใช่ไหมสมมุติมีคนไข้อาตีว่าสามสิบหกเคสสิบสองคนก็ตกคนละสามเคสอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็น้องๆก็จะจำว่าเอ๊ะของเราอะห้องอะไรบ้างสมมุติเราเป็นห้องสิบหกห้องสิบห้องสี่อะไรเงี้ยอ่ะตอนเช้ามาปุ๊บนี่คือคนไข้ที่น้องต้องดูแลในแต่ละวันอ่ะพอเข้ามาดูปุ๊บในในชาร์ตเนี่ยจะมีอะไรบ้างนี่มันจะมีสิ่งนี้ครับทุกคน แทนแทนอันนี้เรียกว่าฟอร์มประหลอดนะฮะก็จะแบบเนี่ยจะต้องมีการลงบันทึกต่างๆอันนี้คือพี่พยาบาลช่วยลงให้แต่ว่าหมอก็ต้องมาคอยดูเอ๊ะเส้นไอ้หยังเนี่ยมันคือเส้นเหมือนกับดูความเปลี่ยนแปลงของคนไข้ในแต่ละชั่วโมงนะฮะว่าเอ้ยอุณหภูมิความดงความดันอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปขนาดไหนแล้วก็จะมีการเขียนพวกแบบบันทึกของคนไข้ต่างๆนะครับว่าเอ๊ะเขามีอะไรบ้างอ่ะสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
Progress note เขียนเพื่อดูว่าวันนี้คนไข้เป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็จะมาดูว่าพรุ่งนี้คนไข้ของเราดีขึ้นหรือเปล่า
อ่ะทุกคนลองดูนะเราปิดชื่อคนไข้ไปก่อนจะมี S O A แล้วก็ P มันคืออะไรบ้างอ่ะลูก
ตัว S เนี่ยก็คือสิ่งที่คนไข้เขาบอกเรามาค่ะว่าวันนี้เขาเป็นอะไรบ้าง อย่างเช่นเขามีไข้ไหมอย่างศัลยกรรมคนไข้ก็จะผ่าตัดใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเขาปวดแผลหรือเปล่า พอผ่านไปที่ตัว O เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราไปตรวจร่างกายเขา ค่าวัดความดันพวก
อืม
ทรายหน้าท้องต่างๆค่ะ ฟังหัวใจฟังปอด
A คืออะไร
ย่อมาจาก assessment ค่ะ
assessment หมายถึงอะไรคะ
สิ่งที่เราจะรู้ว่าคนไข้เขาดีขึ้นไหมยังมีปัญหาอะไรหลงเหลือไหมเพื่อเราจะไปทำตัว P ต่อก็คือ plan ค่ะ
อ่ ถ้าสมมติคนไข้เพิ่งมาวันแรกเนี้ยเราอาจจะบอกว่าเอ้ยวันนี้ assessment อะมีปัญหานี้อยู่เพราะว่าเขาเพิ่ง post op post op ก็คือหลังผ่าตัดมาน้องมีปัญหานี้หนึ่ง สอง สามปรากฏว่านอนโรงพยาบาลไปสามวันเว้ยเฮ้ยมันมีอาการใหม่โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็น assessment อันใหม่นะฮะและหมายความว่า assessment ก็คือดูสภาพปัจจุบันดูหน้างานคนไข้เลยว่าวันนี้คนไข้แม่งเหลืออะไรบ้างนะฮะแล้วเราก็จะมาไล่กันจาก assessment เมื่อกี้ปุ๊บก็เป็นแผนที่น้องบอกก็คือเราจะวางแผนต่อไปว่าต้องทำอะไรบ้างนี่คือเริ่มต้นในหนึ่งวันนะฮะก็ต้องไล่ไปตรวจทุกคนมีคนไข้กี่คนก็ต้องรีบไล่ตรวจให้หมดตรงนี้หนูเป็นโซนทำอะไรลูก
โซนทำงานตอนเช้าๆมานั่งเขียน
ถ่ายไปเลยค่ะ
progress note กันตรงนี้
อ๋อเขียน progress note ตรงนี้นึกถึงคอมสมัยอดีตของเรา
แล้วก็ดูฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงโต๊ะนี้
อ่าอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ส่วนกลางนะครับอันนี้แต่มหาลัยก็จะไม่เหมือนกันนะโรงพยาบาลไม่เหมือนกันแต่ว่าของมนก็ดีพี่ present มนอย่างหนึ่งพวกแกอยู่ห้องแอร์ด้วย <laughs> พี่ถามหนูหน่อยมาปกติเวลาหนูจะเอาฟิล์มหรือว่าเอาพวก ซี ที อะไรพวกเนี้ยไปทำรายงานอะ
ก็ถ่ายรูปไปเลย
ถ่ายรูปไปเลยใช่ไหมใช่สมัยของพี่ทำอย่างนั้นเอามือถืออะถ่ายรูปไปปัญหาก็คือแม่งไม่ชัดเออ
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งพี่อะเป็นคนที่สามารถดึงไฟล์อะจากอันเนี้ยออกมาแล้วออกไปไปใช้งานได้ซึ่งไม่ดีนะครับน้องๆคือจะบอกว่าเรื่องความปลอดภัยของโรงพยาบาลก็เป็นสิ่งสำคัญอันนี้คือพี่เคยย้ำอาจารย์ไปแล้วหลายรอบนะครับเคยอยากทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องระบบภายในโรงพยาบาลทั้งหมดซึ่งไอ้คอมพิวเตอร์แบบนี้ตั้งแบบนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขามีการป้องกันนะถ้าเกิดสมมุติเสียบ ยู เอส บี หรือจะมีการทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไงเสียบไม่ติดปะ
ไม่ไม่ไม่เคยลอง
เออไม่เคยลองใช่ไหมคือจะบอกว่าเขาจะมีระบบป้องกันแบบ basic อะคร่าวๆคือเป็นโปรแกรมที่ป้องกันการ save ไฟล์เว้ยพูดอย่างเงี้ยฟังเหมือนดีเว้ยแต่จะบอกว่าพี่สามารถปิดมันได้ภายในเวลาห้าวินาที <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะฮะโรงพยาบาล เราก็จะมีแผนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นห้องเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆมากมายนะครับนี่คือสภาพบรรยากาศห้องเซตทำแผลก็จะอยู่ข้างในนี่ก็คือเป็นภาพรวมๆนะฮะอย่างฝั่งนี้ก็จะเป็นวอร์ดพิเศษอ่ะพิเศษกับธรรมดาต่างตรงไหนมีไข่ดาวหรือเปล่า
พิเศษก็จะมีคนเฝ้าค่ะ ช่วงนี้โควิดก็จะจำกัดคนเฝ้าเหลือแค่ห้องละหนึ่งคน ฝั่งธรรมดาก็จะไม่มีคนเฝ้าค่ะ จะเป็นพี่พยาบาลดูแลแทน
ทุกวันนี้เรากี่เคส
ประมาณ สามสี่ เคส
ณปีสี่นะแต่ว่าพี่เคยเล่าไปเมื่อวานพอขึ้นปีห้ากลุ่มเล็กลงแล้วถึงปีหรือหกก็คือ extern คือปีหกก็ดูหมดเลยนะถ้าโชคดีสายนั้นมี extern หลายคนก็อาจจะยังแบ่งเคสได้อยู่แต่ว่าในสภาพความเป็นจริงที่เคยไปตรวจข้างนอกก็คือเมื่อไป intern อะถ้าใช้ทุนแล้วอะไม่มีเพื่อนครับเพื่อนในสายอาจจะเป็น intern เพียงหนึ่งเดียวของโรงพยาบาลนั้นในวอร์ดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูหมดนะครับมีร้อยก็เอาร้อยครับประมาณนี้สรุปภาพรวมของมนครับทำไมคิดว่าถึงน่าเรียนมนเอาเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นอยู่ก่อนการเดินทางเป็นยังไงบ้างลูกอยู่ที่นี่
รู้สึกว่าที่นี่เดินทางค่อนข้างสะดวกค่ะ ที่นี่มันมีสนามบินใช่ไหมพิษโลกดอนเมืองชั่วโมงเดียวเท่านั้น
อ่า พี่บินมาสอนก็ชั่วโมงเดียวส สบายๆนอกจากเรื่องของเครื่องบินมีอะไรอีกเรื่องการเดินทาง
รถที่นี่ก็จะไม่ติด เพราะฉะนั้นเราก็จะกะเวลาได้ เวลาที่เราจะแบบมาจากหอมาเรียนที่คณะ
ของพี่นะหลังตื่นรวมทุกอย่างเตรียมตัวจนถึงคณะพี่ใช้เวลาแค่สิบนาทีอาหารการกินที่นี่เป็นไงบ้างโดยสรุปจริงแล้วก็พาดูไปแล้วรอบนึง
ถือว่าราคาไม่แพงเลยค่ะที่นี่ ข้าวก็จะละแบบสามห้าสี่สิบ
ค่าที่พักอะ
ไม่แพงมาก หอนอกก็แบบสองพันห้าสามพันต่อเดือน
ไปหาไม่ได้ในกรุงเทพแกไม่สามารถหาห้อง สองพันห้าร้อย สามพัน ได้คราวนี้พูดถึงว่าเฮ้ยบางคนเขามองว่าจะต้องเป็นมหาลัยในกรุงเทพมันถึงจะมีคุณภาพถึงจะดีเรามองเรื่องนี้ยังไง
คิดว่าโรงพยาบาลมอนอเนี่ยตอนนี้ก็รุ่นที่ ยี่สิบแปดละก็เปิดมา
อู้นานนะ
เคสที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะหลากหลาย
พี่มีเหตุผลสนับสนุนน้องว่าทำไมมันเยอะแล้วก็หลากหลายมอนอมันเป็นมหาลัยที่ใหญ่สุดในภาคเหนือตอนล่างนั่นหมายความว่าภาคเหนือตอนล่างอ่ะมีกี่จังหวัดก็ว่าไปถ้าโรงพยาบาลจังหวัดในแต่ละที่อ่ะเขาดูแลเคสแล้วมันเป็นเคสที่ยากมากๆแล้วเขาดูแลไม่ได้มันก็จะถูกส่งมาที่นี่แหละอ่าเลยทำให้น้องๆอ่ะได้เรียนเคสยากๆหรือเคสประหลาดฉะนั้นหลายๆคนที่ดูพี่ถามพี่ว่าเฮ้ยพี่หมอทำไมแบบดูรู้โรคนั้นโรคนี้เยอะจังเลยนู่นนี่ก็พี่เรียนที่นี่พี่อยู่อย่างนี้มาไงพี่จะเจอแบบโรคประหลาดประหลาดมากมายมีเคสมาเล่าให้น้องๆฟังอ่ะก็เพราะอยู่ที่เนี่ยมันจะเจออะไรที่แบบเชี่ยมันมีโรคนี้อยู่บนโลกนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้มาเจอที่นี่อาจารย์ที่มาสอนเราที่เนี่ยก็จบจากศิริราชรามาจุฬาแหละอย่างเพื่อนของรุ่นพี่อย่างเงี้ยตอนเนี้ยที่จบรุ่นเดียวกันนะก็กลับมาเป็นอาจารย์ที่แล้วคือทุกคนเรียนจบที่นี่ก็จริงแต่ว่าเวลาไปต่อเฉพาะทางต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปต่อที่ศิริราชรามาจุฬาต่อในกรุงเทพพอจบปุ๊บเขาก็กลับมาใช้ทุนมาเป็นอาจารย์ที่นี่สิ่งที่เขาสอนมาหรือองค์ความรู้ต่างๆมันก็มาจากสถาบันนั่นแหละดังนั้นในแง่ของแบบ practice การฝึกฝนหรือว่าการดูแลผู้ป่วยพี่มองว่าในกรุงเทพกับต่างจังหวัดไม่ได้ต่างกันมันอยู่ที่อาจารย์มากกว่าว่าอาจารย์อ่ะคุณจบมาจากสถาบันไหนคุณก็จะได้ nature การปฏิบัติอะ pattern เหมือนมหาลัยนั้นนั่นก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดสำหรับมอนอ่ะสุดท้ายอยากจะให้ฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเลือกนะฮะว่าจะไปมอไหนดีไปคณะแพทย์ไหนดีหนูมีอะไรจูงใจน้องๆอยากจะปรับโปรโมทน้องๆบ้างไหมคะ
อ่ะ ก็เมื่อกี้ตั้งแต่เรื่องของการเดินทางการใช้ชีวิตการเรียนแล้วก็ความสุขที่ได้อยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่อยู่มาสี่ปีก็มีความสุขดีนะคะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนเข้ามาเรียนมอนรับรองจะไม่ผิดหวังค่ะ
นี่โคตรขายมอตัวเองเลยนี่หลังนี่ถือว่าแบบเราเอียงมากนะเพราะว่าเลือกถ่ายมอตัวเองก่อนเป็นมอแรกนะโอเควันนี้พี่ไม่รบกวนน้องๆละวันนี้วันเสาร์น้องๆจะได้แบบพักผ่อนมีใครเข้าเวรไหม
มีหนูเอง
หนูเข้าเวร
ใช่
สรุปเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเข้าเวรไหม
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้าอยู่กันเป็นเพื่อนโอ้น้องน่ารักนะฮะโอเคครับก็ขอบคุณมากๆแต่ยังไม่จบแค่นี้นะฮะเรายังมีนัดกับน้องพยาบาลสุดน่ารักในวอร์ดอายุรกรรมอีกเดี๋ยวไปคุยกับน้องกันฮะ แล้วเราก็มาถึงวอร์ดอายุรกรรมพิเศษนะฮะเมื่อกี้ตึกเมื่อกี้อาจจะเก่าไปหน่อยเพราะมันคือตึกเก่าตอนนี้คือเรามาตึกใหม่ถือว่าใหม่ไหม
ที่เกือบจะเก่าแล้ว
เกือบจะเก่าแล้ว
ใช่
ไม่สภาพมันยังดูดีอยู่อันนี้คือน้องเกดนะครับพยาบาลของเรา
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเราต้องหลบคุณหมอหน่อย
สวัสดี
อ่ะหลบหลบคุณหมอหน่อยอ่ะเก็บข้างนี้มา
เลียวมากอ่ะ
<laughs> เดียวเดียวจริงอันนี้คือบรรยากาศทำงานของวอร์ดอายุรกรรมนะฮะทำไมถึงต้องมาคุยกับนางเพราะว่านางอ่ะร่วมรุ่นกันมารุ่นเดียวกันอย่าบอกว่าคนละรุ่น
พี่โอ๊ตห้าสองอ่ะ
ห้าห้าสองสิ
อ๋อเอองั้นก็รุ่นเดียวกัน
เนี่ยทำเป็นลืมเป็นงานผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย
อุ้ยไปมาแล้วรอบนึงไงแต่ที่เนี่ยดีที่สุด
เรากลับมานี่ เฮ้ย
จริงๆที่นี่ดีที่สุดไปเอกชน
เอกชนมา
ที่ พิจิตรมาแต่ที่นี่คือดีที่สุดจริงๆทั้งบรรยากาศการทำงานเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยดีกว่าที่ที่เคยไป
โรงพยาบาลก็มีการพัฒนาตลอดเวลาดังนั้นถ้าเกิดแบบน้องๆเลือกที่จะมาเรียนที่เนี่ยถือว่าไม่แย่แล้วนะเพราะว่าโรงพยาบาลมนก็ยี่สิบกว่าปีแล้วป่ะ ยี่สิบเอ็ดปีอ่า
เออยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ก็ถือว่าไม่ใช่โรงพยาบาลแบบเพิ่งเปิดใหม่ดังนั้นเรื่องมาตรฐานการทำงานหรือว่ามีเคสคนไข้อย่างเงี้ยเคสก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เยอะคือเคยไปเอกชนเนี่ยดูหนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อสิบสี่อะไรเงี้ยแต่พอมาเนี่ยคือไม่เคยเกินหกอ่ะหมายถึงหอผู้ป่วยพิเศษอายุรกรรมต่อคนนะนะ
อือหือ ไม่เกินหก อืม เคสน้อยจะเรียนรู้เหรอพี่แค่นี้มึงก็ตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออแค่นี้ก็แย่แล้วยากประหลาดจริง
ที่เรามีหลายระบบเขาก็ consult ได้ครบ
อ่ะถูก
แบบทุกอย่างที่คนไข้มีอาการอะไรเงี้ย
คุณตั้งใจจะอยู่อีกนานไหม
บ้านอยู่เนี่ยค่ะซื้อบ้านอยู่นี่ก็คงอยู่อีกระยะหนึ่ง
ป้าอยู่ ซื้อบ้าน รู้ว่าเรียนนี่ โอ้นั่น
ยกเว้นว่าถูกรางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้ไม่มาเลยค่ะ
อันแหละแล้วว่าเห็นบรรยากาศแล้วทุกคนก็เนี่ยซีรีส์กว่าจะมาเป็นหมอสำหรับตะลุยโรงพยาบาล อี พี แรกนะครับก็จะจบลงที่ประกาศนีอันเนี้ยเป็นช่วงแถมท้ายคืออยากมาหาเพื่อนเก่าแค่นั้นเองคิดถึงคิดถึงกันแต่ก็ยังคุย
อืม อืมใช่ ไม่หยิบฟิลเลอร์มาให้นะคะ
ไม่ใช่ขนมที่จะฉันเซเว่นเซเว่นฉันจะได้พกขึ้นเครื่องบินนั่นแหละครับเอาเป็นว่าก็นี่คือบรรยากาศคร่าวๆของมนจะไปมหาลัยไหนต่อไปคณะไหนต่อก็อยากให้ไปไหนคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไม่พอน้องไปติดต่ออาจารย์ให้ด้วยว่าเขาให้พี่ถ่ายหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> นะฮะแล้วก็อย่าลืมเป็น guide ให้พี่ด้วยก็อย่าลืมที่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นนะฮะแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณน้องเกดมากนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่โอ๊ต
ที่ทำให้ระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะฮะบรรยากาศที่แบบเป็นนักศึกษา
ขอบคุณนะคะ
ที่เดินแบบเตาะแตะเตาะแตะแล้วก็โดนอาจารย์กินหัว
<laughs> อืมใช่
อะไรอย่างเงี้ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
<laughs> สวัสดีค่ะ
ับ